Hi Hi ชิงชวนชิม in Pattaya วันนี้พามาที่ร้าน BULL Beach Club ร้านนี้นะคะตั้งอยู่แถวหาดกระทิงลายเลยล่ะค่ะ คาเฟ่ออกแบบสไตล์แบบเก๋ๆแบบบาหลีบาใจมากๆ ชิงชอบการตกแต่งของที่นี่มากเลยนะคะ มันสวยมากเลยล่ะค่ะ แล้วตอนที่ชิงมานะคะก็คือพระอาทิตย์กำลังตกพอดีแสงมันเลยแบบสวยมากทำให้ถ่ายรูปเนี่ยสวยแล้วบรรยากาศดีมากเลยล่ะค่ะ อีกทั้งนะคะที่นี่ยังมีดนตรีสดให้ฟังด้วยแบบอืมชิลๆเลย ถ้าอากาศไม่ร้อนนะคะแล้วก็มีลมมากกว่านี้เนี่ยคิดว่าถ้านั่งทางโซน outdoor เนี่ยจะ feel good มากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้ก็ขอมานั่งในโซนแอร์กันก่อนนะคะ มาดูอาหารกันค่ะ อาหารที่สั่งนะคะเป็น fish and chip โอ้โห มันใหญ่มากค่ะ มันใหญ่มากกว่าหน้าชิงอีกนะคะ ปลาชิ้นเนี้ย portion ที่เขาจัดมาให้นะคะ เหมือนกับสองคนทานเลยอะค่ะ คือชิ้นปลาเนี่ยใหญ่จริงๆค่ะ Fish and Chip อันนี้นะคะ ทานคู่กับ tartar sauce นะคะ ปลามีความสดมาก ซอส tartar นี่คือแบบ อืม good combination มาก อร่อยมากแล้วลงตัวมากๆเลยค่ะ ส่วนเมนูถัดไปนะคะ เป็นเมนูของโปรดของชิงนะคะ ซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ BBQ Pork Ribs นะคะ ไปที่ไหนชิงบอกแล้วว่าชิงต้องสั่งซี่โครง แต่ที่นี่มันจะใหญ่เกินปุยมุย คือไปกินมาหลายที่นะคะ แต่ที่นี่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยกินมาในชีวิตเลย พอเริ่มตัดนะคะ คือมันนุ่มมากเลยค่ะ พอตัดปุ๊บมันก็หลุดออกมาทันทีเลย คือแบบน่ากินมาก แล้วดูขนาดชิ้นนะคะ เดี๋ยวยกให้ดู มันใหญ่มากจริงๆค่ะ คือต้องออกตัวไว้ก่อนเลย อาจจะกินดูไม่สวยงามนะคะ แต่กินด้วยความอร็ดอร่อยและมีความสุขจริงๆ เนื้อมันนุ่มชุ่มฉ่ำซอสมันดีอร่อยมากๆค่ะ คือเหมือนแบบใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากสำหรับจานนี้ โดยตัวซอสของเขานะคะจะมีความหวานเปรี้ยวเค็มแบบพอดีเลย ไม่มีตัวไหนที่โดด คืออร่อยมาก และจุดเด่นของจานนี้นะคะ นั่นก็คือความนุ่มเนื้อสัมผัสนะคะ มันทั้งนุ่มแล้วก็มีความให้เคี้ยวด้วยแบบชิววี่อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ คืออยากจะบอกว่าอาหารที่นี่จานจะใหญ่ไปไหนใหญ่จริงๆ แล้วก็อร่อยมาก ยังไงก็ลองมากันนะคะ